สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกับช่อง SabuySabuy_Channel นะครับ วันนี้ เป็นวันวันอังคาร ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับผม ธันวา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้ก็จะมา รีวิวมีดให้ดูนะครับ อันนี้แล้วผมก็จะมาเช็ดมีดนี่แหละครับ ผมก็เลย รีวิวก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยเช็ดมีดอีกทีนึงนะครับ มีดในวันนี้นะครับที่จะมารีวิวก็จะมีหกเล่มนะครับผม ปกติจะได้มาห้าครับ แล้วก็ได้เล่มเล่มอันนี้ เล่มสุดท้ายนะครับ เป็นเล่มที่หกนะครับ อันนี้จะเป็นมีดหมอรุ่น พัฒนะ พัฒนะอะไรนะ ลืม <laughs> พัฒนมงคลเออ พัฒนมงคลเก้าสิบเก้านะครับผม ในใบรายการจองนะครับ อันนี้ผมจะอ่านรายละเอียดให้ฟังนิดนึงนะครับ อันเนี้ย ในใบรายการจองนะครับ พิธีพุทธาภิเษกเดี่ยวนะครับ ณ วัดอุโบสถวัดห้วยด้วนนะครับ วันที่สองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ ในใบรายการจองก็จะมีอันแรกเลยจะเป็นมีดคชสิงห์ด้าม แกะสิงห์ ไม้มะค่าดำนะครับ มีดใบขนาดห้านิ้ว จำนวนจัดสร้าง ยี่สิบเก้า เล่ม แล้วก็ อันที่สองนะครับ ก็จะมี มีดคูคชสิงห์ ขนาดเก้านิ้วนะครับ ขนาดเก้านิ้วอ่ะ เขาจะมีสี่เนื้อไม้ สี่เนื้อไม้ก็คือมีไม้ชิงชัน มะค่าดำ ไม้คูณตายพาย แล้วก็ไม้ประดู่เสาสลานะครับ จัดสร้างน้อยมากครับ ขนาดเก้านิ้วจัดสร้างแค่ อย่างละห้าเล่ม ในใบรายการจองนะครับ อย่างละห้าเล่มเองครับเก้านิ้วอ่ะ ตอนนี้หาไม่รู้ว่าไปอยู่ที่ไหนหมดแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้จะมีขนาดอ่า ห้านิ้วนะครับ จัดสร้าง ทั้งหมด เป็น อันนี้มีห้าเนื้อไม้นะครับ เมื่อกี้เก้านิ้วมีแค่สี่ แต่ถ้าเกิดห้า ห้านิ้วอ่ะมีห้าเนื้อไม้ครับ ห้าเนื้อไม้จะสร้างเนื้อไม้ละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเล่ม นะครับ อันนี้ก็จะอยู่นี่นะครับ แต่อันนี้ มี มีมาเป็นเล่มที่หก ก็คือในใบรายการจอง ไม่มีให้เห็นนะครับ ใบรายการจองไม่มีให้เห็น เพราะว่าเป็นมีดของกรรมการ ตอกตอกกรรมการนะครับ และเนื้อไม้เป็น เนื้อไม้ โมกมันนะครับ เป็นไม้โมกมัน อันนี้อ่า ห้าเล่มที่ผมได้มาก็คือเดี๋ยวอันเนี้ยผมจะเรียงตาม ตามลำดับว่าอันเนี้ยเล่มเนี้ยผมได้มาเล่มแรกเล่มที่สองเล่มที่สามเล่มที่สี่ เล่มที่ห้าแล้วก็อันนี้เล่มสุดท้ายนะครับ เล่มแรกอาจจะเป็นไม้คูณตายพายนะครับ เล่มที่สองก็จะเป็นไม้ชิงชัน เล่มที่สามก็จะเป็นไม้ มะค่าดำนะครับ เล่มที่สี่ก็จะเป็นไม้ ประดู่เสาศาลานะครับ เล่มสุดท้ายเลยนี่ครับไม้มะขาม กว่าจะตามเก็บได้ปีหนึ่งนะครับตอนแรกว่าจะไม่เก็บ ไปไปมาๆสวยดีครับก็เลยชอบก็เลยเก็บไปเรื่อยๆครับแล้วมาเจอเล่มสุดท้ายเนี่ยครับ หมาดๆเลยครับไม่กี่วันนี่เอง ก็เลย ได้มาพอดีครับก็เลยได้ทั้งหมด หก หกเล่มครับชอบมาก อ่าใบรายใบรายการจองก็ลองไป search หาดูในอินเทอร์เน็ตได้นะครับ แต่ผมอย่างเนี้ยผมผมก็จะปริ้นโอ้ย ผมก็จะปริ้น อ่า โอ้โอ้แป๊บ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  อันนี้ในใบรายการผมก็จะปริ้นเก็บไว้ดูอย่างเงี้ยครับว่าผม สั่งจองอะไรมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมจะเก็บไปดูนะครับ อ่า เรามาเริ่มที่เล่มแรกเลยดีกว่านะครับอันนี้ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับนี่นะนี่ นี่นะครับ นี่ไม้คูณนะครับไม้คูณตายพาย สีก็ออกจะเข้มๆนะครับตอนแรกสีไม่เข้มขนาดนี้นะฮะ อันนี้ก็จะมีรอยเนี้ยผมจำลำจำรอยตรงนี้ได้ว่าเป็นไม้คูณนะฮะ นะครับ สีเข้มๆหน่อยเลย นะครับ หนึ่งห้าห้านะครับ นี่ มีโคชสิงห์นะครับ ใบเขาบอกว่าเป็นใบ เหล็กอาถรรพ์นะ รุ่นพัฒนามงคลเก้าเก้านะครับผมอ่านี่ครับจบไปแล้วหนึ่งไม้ อ่าเล่มที่สอง เล่มที่สองนี่ไม้ชิงชันนะครับ เนื้อไม้ก็จะมีลายสวยนะไม้ชิงชัน นี่นะครับ จะออกสีเข้มๆดำๆนะฮะ มีตรงด้ามจะเป็นสันๆอย่างนี้นะครับ สวยงามนะฮะ นี่ครับไม้ชิงชันลายจะสวยนะออกดำๆเข้มๆ เปิดเลยครับ ตอนแรกมีดแน่นมากเลยครับเพราะว่าผมเช็ดบ่อยมีดก็เลย ออกหลวมๆดึงออกง่ายหน่อยฮะอันนี้ไม้ชิงชันหมายเลขเก้าสิบสี่นะครับ นี่คชสิงห์ นะครับ ไปแล้วไปเร็วๆ ต่อไป นี่ครับไม้มะค่า ไม้มะค่าอ่าฝักนี่ นะครับ ค่าดำนะ นี่ครับมะค่าดำหมายเลขสิบสามนะครับ นี่ก็จะมีโค้ดก็จะมีตอกเลขนะครับ run number แล้วก็จะมีโค้ดตัวพอพานนะครับตรงนี้ โค้ดจะสิงนะครับ อ่าไปแล้วครับ ต่อไปนี่นะครับ นี่ไม้ประดู่นะครับไม้ประดู่เสาสลา นะครับ ฮึบ ไม้ประดู่หมายเลขเจ็ดนะครับนี่ ครับ นี่คชสิงห์นะครับ รุ่น พัฒนามงคลเก้าสิบเก้านะครับ อ่านี่นะครับอันนี้ไม้ประดู่นะครับไม้ประดู่เสาสลา ครับ อ้าวไปนะครับต่อไปเล่มที่ห้านะครับ จึ๊บ เล่มที่ห้า เล่มที่ห้าเนี่ยเป็นไม้มะขามนะครับ นี่ที่ไม้มะขามเพราะว่า ดูตาตาไม้เนื้อไม้อย่างเงี้ย ดูมองปุ๊บมันรู้เลยครับเพราะว่าผมมีเล่มอื่นแล้ว ก็เลย บางตอนนั้นเคยไปดู ถามเขาบางคนเขาก็ไม่รู้ว่าเป็นไม้อะไร ผมตามหาไม้มะขามเล่มสุดท้ายนะครับไปเจอไม้ประดงประดู่บางทีผมก็เลยไม่ได้บูชามานี่ครับไม้มะขามครับ จับเนื้อแล้วดูรู้เลยนะว่าเป็นไม้มะขามครับ ไม้มะขามมันจะมองดูยากกับไม้ประดู่นะครับถ้ามองไม่ดีนะ ส่วนตัวของผมนะครับแต่อันนี้มองปุ๊บใช่ปั๊บ ขอบูชาเข้ามาเลยครับ มีตาไม้ นะครับ หมายเลขหนึ่งหนึ่งสองนะครับ มีดคชสิงห์ นะครับเนี่ยจะเป็น สันมีดสวยงามครับมีตาไม้นะฮะ พัฒนมงคลเก้าสิบเก้าปีนะครับผม อ่า นี่ครับ ไปอ่าเล่มสุดท้ายแล้วครับ นี่ไม้โมกมันนะครับนี่ อันนี้ก็เป็นรอยแตกเนื้อไม้นะครับแต่มันก็ไม่ไม่ไม่เห็นอะไรนะ ตามเนื้อไม้ครับไม้โมกมัน ไม้อันนี้เบามากแบบเบาว่องเลย นี่นะครับ เบาเบากว่าไม้อื่นเลย นี่เพิ่งได้มาครับ ไม่ ปกติได้มาจะแน่นอย่างนี้แหละครับแต่เล่มอื่นผม ดึงบ่อยครับไม่แน่นไปละแต่เพราะจะเช็ดมีดตลอดนะครับอันนี้ อันนี้ครับเป็นมีดกรรมการนะครับเนี่ย ตอนนี้ตอกหมายเลขสิบห้านะครับ จัดสร้างไม่แน่ใจว่าสี่สิบเก้าเล่มหรือห้าสิบเก้าเล่มนะครับ นะครับปีตั้งแต่ปีหนึ่งเนี่ยครับผมเพิ่งเห็นเล่มแรกนะครับ ก็เลย ไปประมูลมาได้นะครับเนี่ยต่อคำว่ากรรมการ โชคดีมากเลยครับ นะครับรุ่นพัฒนามงคลเก้าสิบเก้า ครับ โอเคเรียบร้อยครับ อันนี้ก็จะเป็นมารีวิวมีดรุ่นพัฒนามงคลเก้าสิบเก้านะครับอันนี้ก็จะมีหกเล่มนะครับเนื้อไม้ อ่าต่อไปถ้ามี มีดอะไร มาจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมอีกนะครับเดี๋ยววันนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับ ครับฝากติดตามช่องด้วยนะครับถ้าเผื่อจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆบางคนที่เข้ามาดูนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ